โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Arm Sing หรือ Arm สรวิทย์นะครับ ก็ วันนี้ มา ชมความพังของ L S นะครับ ก็เมื่อวานไปบวกกับ X-Max มาครับนี่ครับ ดูดูครับดู ลูกเบรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ จะมา ขัด ลูกใหม่แล้วก็ไล่ น้ำมันใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยว เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ทำคลิปเล่นๆนะครับ เผื่อหลายคนอยากดูคลิปแบบ คลิปรถอะไรพวกนี้อีกนะ ก็ คลิปรถคลิปคลิปตอนขับขับรถอะไรตอน ขับรถอะไรต่างๆนะ ผมจะไปลงอีกช่องหนึ่งนะ ช่องนี้ผมจะลง คลิปเพลง คลิปเพลงแล้วก็คลิป ทำรถอะไรแบบนี้ อีกคลิปหนึ่ง อีกช่องหนึ่งจะเป็น คลิปเกี่ยวกับ ขับรถอะไรพวกนั้นนะใครที่ชอบดูคลิปตอนขับรถก็ ไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ชื่อช่อง Arm zing นะครับ ผมเปิดช่องใหม่ ทำ ไว้เพื่อคนที่ชอบดูคลิป ตอนขับรถโดยเฉพาะเลยจะลงคลิป แต่ตอนขับรถอะไรพวกนั้นนะช่องนั้นก็ไปติดตามกันได้นะ ส่วนช่องนี้จะลงเพลงกับ คลิปทำรถอะไรพวกนี้นะ ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปขัดลูกก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หลังจาก ประกอบเสร็จขัดลูกอะไรเสร็จก็ มาไล่น้ำมันกันต่อนะครับนี่ครับ ก็ จำนวนน้ำมันตอนนี้อยู่ที่ร้อยห้าสองนะครับ จำนวนอากาศก็ห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถลูกเดิมครับ กล่องไฟตอนนี้ ใส่เป็นสองปลั๊กนะครับ กล่อง L ตัวใหม่ นะครับ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็มีท่อเล็กเมืองนนท์ ครับ ยังไม่เรงก็หากันต่อครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปประกอบ ใส่กันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไล่เสร็จแล้วนะครับ ก็ เมื่อกี้ไปลองมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูอีกอีกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นถ่ายแยกเป็นอีกคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ